ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าทุ่มมากไป ฝั่งนั้นก็จะรู้สึกว่าตัวเองเคยชินกับการได้รับตลอด และก็ไม่เคยเป็นผู้ให้เลย
คิดว่าความรักที่พอดีควรจะเป็นยังไงคะ
ความรักมันต้องเท่ากันเสมอกัน อย่าตามหาเลยว่าใครรักใครมากกว่า เขารักเรามากกว่า เรารักเขามากกว่าไม่ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าทุ่มมากไป ฝั่งนั้นก็จะรู้สึกว่าตัวเองเคยชินกับการได้รับตลอด และก็ไม่เคยเป็นผู้ให้เลย ความพอดีตรงนี้นะ มันก็จะแตกกระจายไปเรื่องของการใช้ชีวิตอื่นๆ เรื่องของเงิน เงินเนี่ยก็เพื่อเป็นการดูแลครอบครัว ชีวิตประจำวันเช่น จะไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนเธอเพื่อนฉัน เอะอะจะไปเที่ยวแต่กับเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้ชายไม่สนใจเลย มันก็ไม่ได้เนาะลูกเนาะ มันก็ต้องกลับมาที่ความพอดี มีเพื่อนเธอ มีเพื่อนฉัน หรือมีแค่เที่ยวแค่เรา ความพอดีตรงนี้พี่วายอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ให้ใช้กับทุกองศาของชีวิตคู่ ทุกๆอย่างให้มันอยู่จุดตรงกลาง ถ้าวันไหนวันหนึ่งหนูรู้สึกได้ว่ามันเอนไปฝั่งเขาหรือเอนไปฝั่งเรามากกว่า จูนกันให้มันอยู่ตรงกลาง มันถึงจะยืดยาวที่สุด